เมื่อเมียหลวงคนหนึ่งจับได้ว่าสามีพาแม่ชีเข้าโรงแรม แต่สิ่งที่เธอได้รู้หลังจากนั้น กลับไม่ใช่ความนอกใจ แต่เป็นความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องราวของการให้อภัยที่เริ่มจากความเจ็บปวด และจบลงด้วยการค้นพบหัวใจของตัวเองอีกครั้ง คุณพร้อมจะรู้หรือยังว่าความจริงที่สุพรรณคืออะไร แฉ ความจริงที่สุพรรณสามีพาแม่ชีเข้าโรงแรมจุดจบที่เปลี่ยนชีวิตเมียหลวงไปตลอดกาล เสียงฝนโปรยเบาๆกระทบหลังคาสังกะสี กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ รัตนั่งเงียบอยู่บนเตียงมือเย็นเฉียบ เธอมองโทรศัพท์ในมือที่ยังเปิดแอปติดตามตำแหน่ง จุดสีแดงเล็กๆเคลื่อนไปเรื่อยๆจากวัดท้ายหมู่บ้าน ไปหยุดอยู่ที่โรงแรมเก่าในตัวเมืองสุพรรณ หัวใจของเธอเต้นแรง ลมหายใจติดขัด ภาพสามีที่บอกว่าจะไปทำบุญร่วมกับแม่ชีสายบุญลอยขึ้นมาในหัว เธอหยิบกุญแจรถ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นกลางสายฝน ถนนเปียกลื่นและแสงไฟจากรถสวนสะท้อนเข้าตา แต่รัฐไม่สนใจเธอขับตรงไปยังจุดที่เครื่องหมายสีแดงหยุดนิ่ง เมื่อมาถึงหน้าโรงแรม ป้ายไฟเก่ากระพริบ พนักงานมองเธอด้วยสายตาประหลาด รัฐเดินเข้าไปอย่างมั่นใจแม้หัวใจจะสั่นไม่หยุด เสียงรองเท้ากระทบพื้นกระเบื้องดัง แปะแปะ เธอเปิดประตูห้องพักหมายเลขสองร้อยสาม กลิ่นน้ำหอมลอยออกมาแตะปลายจมูก แสงไฟสลัวเผยให้เห็นร่างชายคนหนึ่งที่คุ้นตา เขาคือสามีของเธอ ในชุดเสื้อเชิ้ตที่เธอเป็นคนรีดให้เมื่อเช้า และตรงหน้าเขา คือแม่ชีในจีวรสีส้มอ่อนกำลังนั่งอยู่บนเตียง รัฐยืนนิ่ง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงหัวใจของเธอดังก้องในอก เธอพยายามพูดแต่เสียงกลับสั่น นี่มันอะไร สามีหันมามอง ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจและกลัว แม่ชีเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตานิ่งเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่เธออธิบายไม่ออก รัฐก้าวเข้าไปอีกก้าว แต่ทันใดนั้นเอง แม่ชีกมือขึ้น พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เธอจำฉันไม่ได้จริงๆหรือรัฐ เสียงนั้นคุ้นเคย ลึกลงไปในความทรงจำ เธอเริ่มรู้สึกว่ากลิ่นน้ำหอมนี้เธอเคยได้กลิ่นมาก่อน ภาพบางอย่างเริ่มผุดขึ้นมาในหัว ห้องเก่าหลังหนึ่ง เสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิง คำสาบานในคืนฝนตกเมื่อสิบปีก่อน รัฐเริ่มตัวสั่น มือกำแน่น แม่ชียังคงนั่งนิ่งสีหน้าเรียบสงบ แต่รอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากกลับเต็มไปด้วยความเยือกเย็นจนขนลุก ฉันคือคนที่เธอทำให้ต้องสึกออกจากวัดเมื่อสิบปีก่อน เสียงฝนภายนอกเริ่มตกหนัก สายฟ้าและสว่างเข้ามาทางหน้าต่าง รัตถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า เหตุผลที่สามีของเธอพาแม่ชีมาที่นี่ มันไม่ใช่เรื่องของศรัทธา แต่มันคือการชำระหนี้บางอย่างในอดีตที่เธอเองก็เคยก่อไว้รัตยืนนิ่ง สายตาแม่ชีจ้องลึกเข้ามาในใจเธอ ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงฝนกระทบหลังคา เธอจำได้ไหมวันนั้นที่เธอเป็นคนบังคับให้ฉันออกจากวัด เสียงแม่ชีเรียบแต่หนักแน่น รัตรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่ในอก ภาพวันเก่าๆผุดขึ้นในหัว วันนั้นเธอเพิ่งแต่งงาน และพบว่าสามีของเธอเคยบริจาคเงินให้ผู้หญิงคนหนึ่งในวัด เธอเข้าใจผิดคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ลับ และใช้อิทธิพลจนหญิงคนนั้นต้องสึกออกมา ฉัน รัตพยายามพูดแต่เสียงสั่น แม่ชีพยักหน้าเบาๆ ใช่ฉันคนนั้นเอง ห้องทั้งห้องเงียบลงอีกครั้ง สามีของรัตยืนตัวแข็งพูดอะไรไม่ออก เขาเหลือบมองทั้งสองคนเหมือนเพิ่งรู้ความจริงทั้งหมด แม่ชีหายใจเข้าลึก ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำร้ายใคร เธอพูดช้าๆ แต่เพื่อให้คนบางคนได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองหนีมานาน รัตหลบสายตา น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้น เธอไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นจากความหึงหวงเมื่อสิบปีก่อน จะย้อนกลับมาทำร้ายชีวิตตัวเองในวันนี้ และเธอมาหาเขาทำไม รัตถามทั้งน้ำตา แม่ชีมองไปทางสามีของเธอ เขามาขอขมาแทนเธอ คำพูดนั้นทำให้รัตนิ่งไป เขารู้เรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว แม่ชีพยักหน้า เขาเจอฉันโดยบังเอิญที่วัด และเมื่อรู้ว่าเรื่องในอดีตเกิดจากความเข้าใจผิดของเธอ เขาร้องไห้แล้วขอให้ฉันยกโทษให้เธอ รัตก้มหน้ามือสั่น เธอไม่รู้จะพูดอะไร ทุกคำพูดเหมือนติดอยู่ในลำคอ แม่ชีลุกขึ้นยืน จีวรสีส้มสะท้อนแสงไฟในห้อง การให้อภัยไม่ได้เกิดขึ้นจากคำพูดแต่จากการยอมรับในสิ่งที่เคยทำผิด เธอพูดด้วยน้ำเสียงสงบ รัตเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่การประจาน แต่มันคือการปลดปล่อย สามีของเธอก้าวเข้ามา จับมือเธอแน่น พอแล้วรัตเราจะเริ่มต้นใหม่ แม่ชีมองทั้งสองคน ยิ้มอย่างอ่อนโยน ขอให้ชีวิตของเธอไม่จมอยู่กับอดีตอีกต่อไป เธอเดินออกจากห้อง ฝนข้างนอกเริ่มเบาลง รัตยืนมองแผ่นหลังนั้น รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากใจ เธอพึมพำเบาๆบางครั้งคนที่เราคิดว่ามาเพื่อทำร้ายเรา กลับเป็นคนที่มาช่วยให้เราพบตัวเองอีกครั้ง เสียงฝนหยุดลง เหลือเพียงความเงียบที่อบอุ่น และชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้นอีกครั้งในเมืองสุพรรณ รัฐยืนอยู่ตรงหน้าต่าง มองหยดฝนที่ค่อยๆไหลลงกระจก หัวใจเธอยังสั่นแต่ไม่ใช่จากความกลัวอีกต่อไป เป็นความรู้สึกแปลกประหลาดระหว่างเสียใจและโล่งใจ สามีของเธอยืนอยู่ข้างหลัง เงียบแต่แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาพูดเสียงแผ่ว ฉันควรบอกความจริงกับเธอตั้งแต่แรก รัฐหันมาช้าๆความจริงเรื่องเธอไปเจอแม่ชีหรือเรื่องเมื่อสิบปีก่อน เสียงของเธอไม่แข็งแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาพยักหน้า ทั้งสองเรื่อง ตอนนั้นฉันก็โกรธเธอที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องสึก แต่เมื่อเห็นเธอทุกวันต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิดฉันถึงเข้าใจว่า เธอเองก็ทรมานไม่แพ้กัน รัฐก้มหน้า ฉันไม่ได้อยากทำร้ายใครฉันแค่กลัวจะเสียเธอไป เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเบา แต่สุดท้ายฉันกลับเกือบเสียตัวเองไปด้วย ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ จับมือเธอแน่น สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อาจเป็นบทเรียนที่เราทั้งคู่ต้องจำไปตลอดชีวิต เขาพูดอย่างมั่นคง รัฐมองแหวนแต่งงานในมือ มันยังสวมอยู่ที่นิ้วนาง แต่รู้สึกต่างออกไปจากวันแต่งงาน เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าคำว่ารัก ไม่ได้หมายถึงการครอบครองแต่คือการให้อภัยและยอมรับ เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านม่านไม้ไผ่ กลิ่นกาแฟเบาในห้อง รัฐนั่งอยู่ตรงโต๊ะไม้เล็กๆมองออกไปนอกหน้าต่าง แม่ชีเดินผ่านทางด้านล่าง เธอถือดอกบัวสีขาวในมือ และส่งยิ้มบางๆให้รัฐ รัฐยกมือไหว้ น้ำตาเอ่อในตา เธอไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำเดียวที่ออกมาจากใจ ขอบคุณ แม่ชีพยักหน้าเบาๆแล้วเดินต่อไป เงาร่างสีส้มค่อยๆละลายหายไปในแสงแดด แต่ในใจของรัฐ เธอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้จากไปไหน เธอได้ทิ้งบางสิ่งไว้ สิ่งที่เรียกว่าการให้อภัย จากวันนั้นรัฐเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เธอเปิดร้านกาแฟเล็กๆหน้าวัด ชื่อร้านว่าเริ่มต้นที่ใจ หลายคนที่เข้ามาในร้านอาจไม่รู้ ว่าผู้หญิงที่ยิ้มต้อนรับพวกเขาในทุกเช้า เคยผ่านวันที่หัวใจแตกสลายมาแล้ว แต่รัฐรู้ดีว่า บางครั้งจุดจบของความเจ็บปวด ก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นคนใหม่ที่แท้จริง และที่สุพรรณแห่งนี้ ชีวิตของเธอก็ได้เริ่มต้นอีกครั้ง ท่ามกลางแสงแดดอุ่นและความเงียบสงบที่งดงามในหัวใจเวลาผ่านไปหลายเดือน ร้านกาแฟเริ่มต้นที่ใจกลายเป็นที่รู้จักในหมู่คนเมืองสุพรรณ ไม่ใช่เพียงเพราะกาแฟหอมกรุ่น แต่เพราะบรรยากาศอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากรัฐเจ้าของร้าน ทุกเช้าเธอจะยิ้มทักทายลูกค้าทุกคน เสียงหัวเราะแผ่วเบาและกลิ่นขนมปังอบใหม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยผ่านวันที่หัวใจแตกละเอียด ไม่มีใครรู้ว่าความสงบที่เธอมีในวันนี้ คือผลจากการต่อสู้กับความเจ็บปวดครั้งใหญ่ในอดีต เช้าวันหนึ่ง เสียงรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าดังขึ้นหน้าร้าน แม่ชีคนเดิมในจีวรสีส้มอ่อนเดินเข้ามา ใบหน้าเธอดูผ่องกว่าเดิม แววตาสงบจนอบอุ่น รัตรีบเดินออกมารับ ท่านมาถึงแล้ว เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มจริงใจ แม่ชีพยักหน้า วันนี้ฉันตั้งใจจะมาบอกลา รัตชะงัก จะไปไหนหรือเจ้าคะ ฉันจะย้ายไปอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมทางภาคเหนือ มีคนเชิญไปช่วยดูแลเด็กกำพร้าที่วัด คำพูดนั้นทำให้รัตเงียบไปชั่วครู่ หัวใจเธอรู้สึกอุ่นทั้งดีใจและเศร้าในเวลาเดียวกัน แม่ชีมองรัตอย่างอ่อนโยน ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปมากนะรัต เธอมีแสงของตัวเองแล้ว ไม่ต้องกลัวอดีตอีกต่อไป รัตยกมือไหว้ เพราะท่านทำให้ฉันเห็นความจริงค่ะ ฉันไม่โทษใครอีกแล้วแม้แต่ตัวเอง แม่ชียิ้ม นั่นแหละคือการชนะที่แท้จริง เธอวางดอกบัวสีขาวไว้บนเคาน์เตอร์ ดอกนี้สำหรับเตือนใจว่าทุกความเจ็บปวดล้วนมีค่าถ้าเราเรียนรู้จากมัน ทั้งคู่ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง มีเพียงเสียงลมอ่อนพัดผ่านและกลิ่นกาแฟที่ลอยคลุ้งในอากาศ ก่อนจะจากไปแม่ชีหันกลับมามองอีกครั้ง บางทีการให้อภัยอาจไม่ได้เปลี่ยนคนอื่น แต่มันเปลี่ยนหัวใจของเราเอง รัตยิ้มน้ำตาคลอเบ้า เธอมองตามร่างในจีวรสีส้มที่เดินหายไปตามถนนสายเล็กๆ สายลมพัดจีวรปลิวสะบัดเหมือนภาพแห่งความสงบสุดท้ายที่ติดอยู่ในใจ หลังจากนั้น รัตวางดอกบัวไว้บนหิ้งไม้ในร้าน ใต้ป้ายเล็กๆที่เธอเขียนด้วยมือว่า ความสุขแท้เริ่มที่ใจที่ให้อภัย ทุกวันเมื่อมองดอกบัวนั้น เธอมักยิ้มบางๆ เพราะมันเตือนว่าความเสียใจในวันนั้น คือเหตุผลที่ทำให้เธอกลายเป็นคนใหม่ในวันนี้ และชีวิตของรัฐยังคงดำเนินต่อไปอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เธอเคยฝันไว้ หลายปีผ่านไป เริ่มต้นที่ใจไม่ใช่แค่ร้านกาแฟเล็กๆอีกต่อไป มันกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทั่วเมืองสุพรรณแวะมานั่งพักใจ นักเรียนมานั่งอ่านหนังสือ คนทำงานมานั่งคิดทบทวนชีวิต และบางครั้งก็มีผู้หญิงที่ร้องไห้เงียบๆอยู่มุมร้าน รัฐมักเดินเข้าไปวางแก้วชาอุ่นๆตรงหน้า พร้อมพูดเพียงสั้นๆว่า บางทีความทุกข์ก็เป็นครูที่ดีที่สุด คำพูดนั้นไม่ได้มาจากตำราใด แต่มาจากชีวิตจริงของเธอ ทุกบ่ายรัฐมักจะเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุดเล่มเก่า เป็นบันทึกเล็กๆถึงเหตุการณ์ในแต่ละวัน เธอเขียนถึงลูกค้าที่ยิ้มให้ ถึงแม่ชีที่เคยสอนเรื่องการให้อภัย ถึงสามีของเธอที่ตอนนี้ช่วยเธอจัดร้านทุกเช้าอย่างเงียบๆ ชีวิตของทั้งคู่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่เติบโตขึ้นจากบาดแผล วันหนึ่งนักข่าวท้องถิ่นมาขอสัมภาษณ์ ถามว่าอะไรคือแรงบันดาลใจให้เธอเปิดร้านนี้ รัฐหัวเราะเบาๆ แรงบันดาลใจของฉันไม่ใช่ความฝันแต่เป็นความผิดพลาดค่ะ นักข่าวนิ่งไป เธอพูดต่อด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ฉันเคยทำร้ายคนที่รัก เคยหลงเชื่อว่าความรักคือการควบคุม แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าความรักจริงๆคือการปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขา และให้อภัยตัวเราเองในสิ่งที่เคยทำผิด บทสัมภาษณ์นั้นถูกเผยแพร่ในท้องถิ่น ผู้คนเริ่มรู้จักรัฐมากขึ้น บางคนมาหาเธอเพื่อพูดคุย บางคนมาขอคำแนะนำ เธอไม่เคยปฏิเสธใคร เพราะเธอรู้ว่าทุกคนต่างมีเรื่องของตัวเองที่อยากถูกฟัง ค่ำวันหนึ่ง ขณะรัฐกำลังเก็บร้าน เด็กผู้หญิงวัยสิบเจ็ดในชุดนักเรียนเดินเข้ามา น้ำตาคลอเบ้า พี่รัฐหนูอยากหนีจากบ้านค่ะ รัฐวางถ้วยกาแฟในมือ มองหน้าเด็กคนนั้นอย่างอ่อนโยน หนีไปไหนก็ได้แต่หัวใจหนูจะหนีจากตัวเองไม่ได้หรอก เด็กคนนั้นนิ่ง รัฐพูดต่อ ถ้าเหนื่อยให้มานั่งที่นี่ก่อน บางทีหนูอาจไม่ต้องหนี แค่ต้องพักก็เท่านั้น เด็กหญิงร้องไห้เงียบๆ รัฐเดินไปชงโกโก้ร้อนให้หนึ่งแก้ว และนั่งฟังเรื่องราวทั้งหมดโดยไม่ตัดสิน คืนนั้น เธอมองเด็กคนนั้นกลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม ในใจรู้ดีว่าสิ่งที่แม่ชีเคยทำกับเธอ วันนี้เธอกำลังส่งต่อให้คนอื่น และนั่นคือความงามของการเยียวยา เมื่อบาดแผลที่เคยทำให้เราเจ็บปวด กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราช่วยเยียวยาผู้อื่นได้ ใต้ป้ายร้านเริ่มต้นที่ใจ รัฐเขียนเพิ่มอีกบรรทัดเล็กๆด้วยลายมือของเธอเองว่า บางครั้งการให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีตแต่มันเปลี่ยนอนาคตของเราได้หลายเดือนต่อมา รัฐเริ่มเปิดพื้นที่เล็กๆด้านหลังร้าน เธอเรียกมันว่ามุมฟังใจ ที่ตรงนั้นมีเพียงโต๊ะไม้เก่าๆสองตัว หมอนอิงไม่เข้าชุดกัน และป้ายเล็กๆเขียนด้วยชาวกว่า มานั่งคุยกันได้เสมอถ้าใจเหนื่อย ไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น คนมากมายเริ่มมามานั่งตรงนั้น บางคนมาระบายเรื่องครอบครัว บางคนมาพูดถึงความฝันที่หายไป บางคนแค่มานั่งเงียบๆแล้วกลับไปพร้อมรอยยิ้มบางๆ รัฐไม่ใช่นักจิตวิทยา แต่เธอมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น หัวใจที่เข้าใจ วันหนึ่งหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งมาที่ร้าน สีหน้าเธอเศร้าจนรัฐรู้ได้ทันทีว่าเธอกำลังแบกอะไรบางอย่าง หญิงคนนั้นเล่าว่าสามีเพิ่งทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ และเธอรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีค่าอีกต่อไป รัฐฟังอย่างเงียบๆ ไม่พูดแทรกไม่ปลอบ เพียงยื่นผ้าเช็ดหน้าให้และรอจนหญิงคนนั้นพูดจบ และเธอกล่าวเพียงว่า วันหนึ่งฉันก็เคยนั่งอยู่ตรงที่เธอนั่งตอนนี้ แต่สุดท้ายฉันถึงรู้ว่าการเสียคนคนหนึ่งไป ไม่ได้แปลว่าเราต้องเสียตัวเองไปด้วย หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น แววตาเริ่มมีประกาย เธอยิ้มจางๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน หลังจากวันนั้น หญิงคนนั้นกลายเป็นลูกค้าประจำ และทุกครั้งที่เจอกันเธอมักจะพูดเสมอว่า ขอบคุณนะที่ช่วยให้ฉันไม่หายไปจากตัวเอง เวลาผ่านไปอย่างเงียบงาม ร้านกาแฟเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของเรื่องราวชีวิต ไม่ใช่เพียงที่ขายกาแฟ แต่เป็นที่ให้ผู้คนได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ในคืนหนึ่งของเดือนธันวาคม รัฐนั่งอยู่หลังร้านมองไปยังแสงไฟระยิบระยับจากถนนใหญ่ สามีของเธอนำถ้วยโกโก้มาวางตรงหน้า เหนื่อยไหมวันนี้ เขาถามด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน รัฐส่ายหน้า ไม่เหนื่อยเลยแค่รู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่ควรทำ เธอเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดต่อ จำได้ไหมตอนก่อนเราจะเปิดร้าน ฉันกลัวเหลือเกินว่าคนจะไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความเข้าใจไม่ต้องการคำพูด มันเริ่มจากการฟังด้วยหัวใจ สามียิ้ม และเธอก็ทำได้ดีมากแล้วรัฐ เธอหัวเราะเบาๆ ยังไม่ดีพอหรอกแต่ฉันมีความสุขแล้ว เพราะฉันไม่ใช่คนที่หลงอยู่ในอดีตอีกต่อไป เขากุมมือเธอไว้ และในความเงียบของคืนนั้น เสียงลมเย็นพัดผ่านกลิ่นกาแฟอุ่นอบอวล มีเพียงแสงจากหลอดไฟสีเหลืองที่ส่องกระทบใบหน้าทั้งคู่ และในแววตาของรัฐ ไม่มีความเสียใจเหลืออยู่เลย มีเพียงความสงบที่แท้จริง เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่า ชีวิตไม่เคยถามว่าเราพลาดไปกี่ครั้ง แต่มันถามว่าเรายังกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อีกไหม และรัฐได้ตอบคำถามนั้นไปตั้งแต่วันที่เธอตั้งชื่อร้านว่า เริ่มต้นที่ใจ หลายปีต่อมา เริ่มต้นที่ใจกลายเป็นสถานที่สำคัญของเมืองสุพรรณอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟแต่เป็นพื้นที่แห่งความอบอุ่น ที่ใครๆก็รู้ว่าหากชีวิตเริ่มสับสนที่นี่คือที่พักของหัวใจ เช้าวันหนึ่ง รัฐได้รับจดหมายซองหนึ่ง ซองเก่าที่ถูกส่งมาจากวัดทางภาคเหนือ ลายมือบนหน้าซองเขียนว่าจากแม่ชีมาลินี หัวใจของรัฐเต้นแรงทันทีที่เห็นชื่อ เธอเปิดซองออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว กับดอกบัวแห้งที่ยังคงสวยงามแม้เวลาจะผ่านไปนาน ข้อความในจดหมายเขียนไว้สั้นๆแต่หนักแน่น รัฐ ฉันยังจำวันนั้นได้ดีวันที่เธอร้องไห้ในห้องโรงแรม วันนี้ฉันอยากบอกว่าฉันไม่ได้ให้อภัยเธอเพราะความเมตตา แต่เพราะฉันอยากเห็นเธอมีชีวิตใหม่จริงๆ และตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าเธอทำได้ ความสงบของเธอคือคำตอบว่าการให้อภัยมีค่ากว่าการแก้แค้นเสมอ ดูแลหัวใจของเธอให้ดี เพราะมันคือที่ที่เธอเริ่มต้นและที่ที่เธอจะกลับไปทุกครั้งเมื่อชีวิตสั่นคลอน รัฐนั่งเงียบ เธออ่านซ้ำอีกครั้งน้ำตาเอ่อโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเศร้าแต่เพราะรู้สึกถึงความผูกพันอันลึกซึ้ง เธอวางดอกบัวแห้งไว้บนหิ้งไม้ในร้าน ข้างๆป้ายเดิมที่เขียนว่า ความสุขแท้เริ่มที่ใจที่ให้อภัย วันนั้นเองเธอตัดสินใจจัดงานเล็กๆ ชื่อว่าวันแห่งการให้อภัย เธอเชิญลูกค้าประจำเพื่อนบ้านและเด็กๆมาร่วมกัน ทุกคนได้เขียนจดหมายถึงคนที่เคยทำให้เจ็บปวด ไม่จำเป็นต้องส่ง แค่เขียนและวางไว้ในกล่องไม้ที่ตรงกลางร้าน รัฐพูดหน้ากลุ่มผู้คนด้วยเสียงมั่นคงแต่แผ่วเบา เราทุกคนเคยพลาดเคยเสียใจ แต่ตราบใดที่เรายังกล้าให้อภัย เราก็ยังมีสิทธิ์จะเริ่มต้นอีกครั้ง เธอยิ้ม การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนคนอื่นหรอกค่ะ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองและทำให้เราเป็นอิสระจริงๆ หลังจากงานวันนั้น กล่องไม้ใบเล็กถูกตั้งไว้มุมร้านถาวร มีคนแวะมาเขียนจดหมายทุกสัปดาห์ บางฉบับมีเพียงคำเดียวว่า ขอโทษ บางฉบับเขียนยาวจนกระดาษพับหลายชั้น ทุกครั้งที่เห็นกล่องนั้น รัฐจะยิ้มเบาๆเพราะรู้ดีว่า ชีวิตของคนเราทุกคนล้วนมีแผล แต่แผลนั้นจะหายได้เร็วขึ้น ถ้ามีที่พักใจให้หยุดพักและได้เรียนรู้จะให้อภัย และในทุกยามเช้าที่แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าร้าน กลิ่นกาแฟยังคงหอมกรุ่น เสียงหัวเราะของลูกค้าดังแผ่วเบา แต่ในใจของรัฐเธอรู้ดีว่า แม้โลกจะหมุนเปลี่ยนไปเท่าไหร่ จุดเริ่มต้นของความสงบยังคงอยู่ที่ใจของคนเสมอหลายปีต่อมา รัฐอายุเข้าเลขห้าแล้ว ผมเริ่มแซมขาวตรงขมับแต่รอยยิ้มของเธอยังอบอุ่นเหมือนเดิม ร้านเริ่มต้นที่ใจยังคงเปิดอยู่เช่นเคย ท่ามกลางเสียงพูดคุยของลูกค้าขาประจำ และกลิ่นกาแฟที่หอมอ่อนๆคลุ้งไปทั่วร้าน วันนี้เป็นวันพิเศษครบรอบสิบปีของร้าน เด็กนักเรียนที่เคยมานั่งร้องไห้ตรงมุม ฟังใจ ตอนนี้กลับมาพร้อมดอกไม้ และใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจของหญิงสาววัยทำงาน พี่รัตหนูได้เป็นครูแล้วนะคะ เสียงของเธอสั่นด้วยความตื้นตัน รัตยิ้มและโอบกอดเธอไว้แน่น ดีใจด้วยลูกเธอเก่งมากเลย ภาพนั้นทำให้รัตนึกถึงตัวเองในอดีต วันที่เธอเคยล้มเหลวที่สุดในชีวิต วันที่เธอไม่คิดว่าจะยืนขึ้นมาได้อีก แต่วันนี้เธอคือคนที่ช่วยให้คนอื่นลุกขึ้นได้ ตอนเย็นรัตปิดร้านเร็วกว่าปกติ เธอนั่งอยู่หลังร้านมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน ลมเย็นพัดเบาๆพาเสียงระฆังวัดใกล้ๆเข้ามา สามีของเธอเดินเข้ามา ในมือถือกล่องไม้เล็กๆใบเดิมที่ใช้เก็บจดหมายวันแห่งการให้อภัย เขายื่นให้เธอพร้อมรอยยิ้ม ครบสิบปีแล้วนะรัตเปิดดูหน่อยไหมว่าคนเขียนอะไรกันบ้าง รัตหัวเราะ กล่องนี้คงมีเรื่องราวนับพัน เธอเปิดฝาช้าๆข้างในเต็มไปด้วยจดหมายหลากสี บางซองเริ่มซีดบางแผ่นถูกพับอย่างระมัดระวัง เธอหยิบจดหมายแผ่นหนึ่งขึ้นมา เขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ทันที เป็นของหญิงวัยกลางคนที่เคยมาปรึกษาเรื่องสามีเมื่อหลายปีก่อน ถึงพี่รัฐ วันที่พี่บอกว่าการเสียใครไปไม่ได้แปลว่าเราต้องเสียตัวเองไปด้วย มันทำให้ฉันรอดจากคืนที่มืดที่สุดในชีวิต ตอนนี้ฉันเปิดร้านดอกไม้เล็กๆชื่อเริ่มใหม่ และทุกครั้งที่จัดดอกบัวฉันจะคิดถึงพี่ รัฐยิ้มน้ำตาคลอ สามีมองเธออย่างอ่อนโยน เห็นไหมสิ่งที่เธอทำมันไม่เล็กเลย เธอพยักหน้าเบาๆมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆแค่การให้อภัย เสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากหน้าร้าน กลิ่นขนมปังอบใหม่ลอยมาแตะปลายจมูก รัฐหันมามองสามีแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอุ่นลึก รู้ไหมฉันเคยคิดว่าความสุขคือการไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้วความสุขคือการมีหัวใจที่ยอมรับได้ทุกอย่าง แม้ในวันที่มันไม่สมบูรณ์ เขาจับมือเธอแน่น และเราก็ผ่านมันมาด้วยกันจนมาถึงวันนี้ รัฐยิ้ม สายตาเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ที่ไกลออกไปเห็นเด็กนักเรียนขี่จักรยานผ่านหน้าร้าน เสียงหัวเราะสดใสดังก้องในอากาศ เธอพูดช้าๆบางทีชีวิตก็เหมือนกาแฟ ขมในตอนแรกแต่ยิ่งนานกลับยิ่งหอมและมีค่า ดวงอาทิตย์ตกช้าๆหลังภูเขา แสงสุดท้ายสาดผ่านกระจกเข้ามาในร้าน กระทบกับป้ายไม้ที่เขียนไว้ด้วยมือของรัฐเมื่อสิบปีก่อน เริ่มต้นที่ใจและไม่สิ้นสุดที่ความเจ็บปวด เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกๆรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงในหัวใจ เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่า ชีวิตที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีบาดแผล แต่คือชีวิตที่รู้จักเยียวยา และยังคงยิ้มได้แม้ผ่านฝนมาแล้วนับพันครั้ง ยามเช้าของวันหนึ่งในฤดูหนาว แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกระจกหน้าร้านเริ่มต้นที่ใจ เสียงเครื่องบดกาแฟดังคลอเบาๆกับเพลงเก่าที่เปิดจากวิทยุเครื่องเดิม รัฐยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์มือถือแก้วกาแฟอุ่นๆมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนสายเล็กเต็มไปด้วยผู้คนที่เธอคุ้นตา เด็กนักเรียนเดินถือขนมปังจากร้านข้างๆแม่ค้าผลไม้ยิ้มให้เธอจากอีกฝั่งถนน และคู่สามีภรรยาวัยชราเดินจูงมือกันผ่านหน้าร้าน เธอยิ้มเบาๆรอยยิ้มที่ไม่ต้องแกล้ง เป็นรอยยิ้มของคนที่ผ่านความเจ็บปวดมาแล้ว และเรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงไม่ต้องมีครบทุกอย่าง แค่เข้าใจในสิ่งที่มีก็เพียงพอ เสียงกระดิ่งหน้าประตูดังขึ้น ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมหญิงสาวที่ยืนถือกล่องของขวัญเล็กๆพี่รัฐครับวันนี้เรามาแสดงความยินดี ร้านพี่ครบสิบปีแล้วนะ รัฐหัวเราะเบาๆสิบปีแล้วจริงๆสินะเร็วจนแทบไม่รู้ตัว หญิงสาวยื่นกล่องให้ ของขวัญเล็กๆจากพวกเราค่ะ เมื่อเปิดออก ข้างในคือถ้วยกาแฟเซรามิกสีขาว มีคำสลักไว้ด้านข้างว่า Forgive to begin เริ่มต้นได้เมื่อให้อภัย รัฐเงียบไปครู่หนึ่ง แววตาเธอเปล่งประกายระยิบในแสงเช้า เธอพูดช้าๆแต่มั่นคง ชีวิตมันหมุนไปเร็วมาก แต่ไม่ว่าฉันจะไปเจออะไรมากมายแค่ไหน สุดท้ายทุกเรื่องก็พาฉันกลับมาที่เดิมที่ใจของตัวเอง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง สายลมเย็นพัดกลิ่นกาแฟออกไปทั่วถนน แม่ชีมาลินีอาจอยู่ไกลหลายร้อยกิโลเมตร แต่คำสอนของเธอยังชัดเจนในทุกลมหายใจ รัฐยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบ สายตาเต็มไปด้วยความสงบ การให้อภัยไม่ใช่ตอนจบของเรื่องเจ็บปวด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่อบอุ่นกว่าเดิม เธอวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะไม้ ยิ้มและพูดกับตัวเองเบาๆ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมา กล้องค่อยๆแพนออก เสียงระฆังวัดดังจากไกลๆ ภาพร้านเริ่มต้นที่ใจค่อยๆจางลง เหลือเพียงเสียงของรัฐที่ดังก้องในความสงบ ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ถ้าเริ่มจากใจที่ให้อภัย จบบริบูรณ์อย่างสงบอบอุ่นและงดงามที่ใจสมุนไพร